คุณนนท์ค่ะเชื่อว่าหลายท่านทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชท่านทรงนะคะเรียกว่าในขณะที่ท่านทรงว่างงานเนี่ยท่านจะสิ่งเดียวที่ท่านทำและรักที่สุดนะคะนั่นคือการทรงดนตรีค่ะนะคะและท่านก็เป็นหนึ่งในพระอัจฉริยภาพนะคะทางด้านดนตรีด้วยอยากให้คุณนนท์พูดถึงพระองค์ท่านนะคะในทางด้านการดนตรีที่พระองค์ทรงชอบในแต่ละบทเพลงของพระองค์ท่านด้วยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าพระองค์ท่านเป็นอัครศิลปิน
ใช่
นะครับแล้วก็บทเพลงที่วันนี้ผมนำมาเล่นก็จะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับโอ้มีมีบางคนฟังแล้วน้ำตาคลอด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้ครับก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆแล้วก็
ค่ะ
เอ่อเราได้มีโอกาสร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นเกียรติสูงสุดมากนะครับแล้วก็พยายามทำมันออกมาให้ดีแล้วก็
ถูกค่ะ
สำหรับตัวผมเองผมเชื่อว่าพระองค์ท่านคืออัครศิลปินที่
อืม
ทำบทเพลงหลายๆบทเพลงออกมาแล้วก็ ทุกๆบทเพลงมีความหมายที่ มีบางเพลงมีทั้งคำตอบคำถามอยู่ในตัวเพลงด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าลึกซึ้งกินใจมากแล้วก็วันนี้ก็ต้องบอกดีใจมากครับที่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
มาเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้แล้วก็ได้นำบทเพลงพระนิพนธ์นะครับมาร้องให้ทุกท่านฟังด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งบทเพลงนะคะที่พระองค์ทรงประพันธ์เนี่ยทั้งหมดมี
ครับ
สี่สิบแปด บทเพลงนะคะคุณนนท์ชอบเพลงไหนที่สุด
ใช่ครับ สำหรับผมนะครับจริงๆวันนี้ก็นำเพลงโปรดมาเล่นด้วยนะครับก็คืออาทิตย์ดับแสงแล้วก็แสงเทียนนะครับซึ่งก็
อืม ค่ะ
ในในรุ่นของอายุเท่าผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยได้ยินส่วนมากก็จะเป็นชะตาชีวิตใกล้รุ่งนะครับ
อืม ก็จะเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ครับก็เลยเลือกที่จะอยากจะนำเพลงนี้มาร้องนะครับถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะ
ค่ะ
เคยได้ยินแล้วบางบางคนอาจจะลืมไปแล้วหรือว่าบางคนอาจจะเคยได้ยินครั้งแรกซึ่งก็ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
เราก็ตั้งใจมากสำหรับสองเพลงนี้นะครับใช่
ครั้งนี้นี่มาฟังกันตลอดทุกวันเนี่ยรับรองว่าคิดถึงพระองค์ท่าน
ใช่ครับ
ระหว่างร้องไปนี่คิดถึงบ้างไหมคะ
ก็มีที่สั่นๆบ้างนะครับที่ร้องแต่ว่าก็ก็พยายามทำหน้าที่ตรงนี้ดีที่สุดนะครับแล้วก็
อืม
อันดับหนึ่งก็ต้องบอกว่าขอเสียงตบมือกับทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากที่ที่อยู่ด้วยกัน นะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับแล้วก็ไม่มีใครไปไหนเลยนะครับขอบ่คุณมากๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราร้องต่อได้ร้องต่อได้นะครับยังมีคนฟัง
ใช อืม ถูกต้องเอาล่ะค่ะวันนี้นะคะก็แน่นอนเราได้ยินบทเพลงเพราะๆนะคะซาบซึ้งกินใจนะคะจากนนท์ไอแอมค่ะขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เพราะมากๆในทุกบทเพลงนะคะและอย่างที่บอกไปว่าศิลปินทุกท่านที่มาในวันนี้และวันต่อๆไปยาวไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมนะคะเราก็ได้คัดสรรบทเพลงในพระราชนิพนธ์นะคะที่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชท่านทรงประพันธ์ไว้ทั้งหมดถึง สี่สิบแปด เพลงศิลปินก็มาเยอะแยะมากมายค่ะ